สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่องตารุช Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับหรือคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยกับทุกคนเหมือนเดิมนะครับซึ่งหลังจากที่พักใหญ่แล้วนะครับที่มีกระแสข่าวว่า นักลงทุนหรือว่านักธุรกิจนะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเตรียมที่จะย้ายฐานผลิตมาในย่านอาเซียนหนึ่งในนั้นก็ประเทศลาวนะครับซึ่งมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับในคลิปนี้มีคำตอบนะครับเกี่ยวกับการที่จะย้ายฐานผลิตจากประเทศจีนมาประเทศลาวนะครับและหากมีการย้ายฐานผลิตมาประเทศลาวและคนลาวรู้สึกอย่างไรและหลังจากที่เราชมคลิปตัวอย่างหรือว่าชมจากข่าวเราค่อยมาพูดคุยกันนะครับว่าเรามีความคิดเห็นอย่างไรควรย้ายหรือว่าไม่ควรย้ายมาในประเทศลาวนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องตารุ Channel ให้ผมด้วยนะครับโอเคนะครับเราไปฟังคลิปเนื้อหาเกี่ยวกับข่าวประเด็นดังกล่าวให้กับทุกคนได้ฟังก่อนครับหลังจากนั้นเราค่อยมาพูดคุยกันครับโอเคไปฟังเลยครับ
ສະບາຍດີ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍມາຟັງຄຳຄິດຄຳເຫັນຂອງຄົນລາວເຮົາກ່ຽວກັບຂ່າວລັດຖະບານຍີ່ປຸ່ນອອກມາເປີດເຜີຍກ່ຽວກັບ ແປດສິບເຈັດ ໂຮງງານທີ່ໄດ້ສິດຮັບເງິນຊ່ວຍເຫຼືອຈາກລັດຖະບານ ຫຼັງຈາກທີ່ຍ້າຍໂຮງງານຂອງຕົວເອງກັບມາຕັ້ງຢູ່ໃນປະເທດຍີ່ປຸ່ນ ແລ້ວບາງສ່ວນກະຈາຍໄປຕັ້ງຢູ່ໃນກຸ່ມປະເທດອາຊຽນ ເຊິ່ງອີງຕາມການລາຍງານຂ່າວຂອງສຳນັກຂ່າວນິເຄອິໄດ້ລາຍງານຂ່າວໃນມື້ວັນທີ ສິບແປດ ກໍລະກົດ ປີ ສອງພັນຊາວ ວ່າ ລັດຖະບານຍີ່ປຸ່ນໄດ້ອອກມາເປີດເຜີຍກ່ຽວກັບ ແປດສິບເຈັດ ໂຮງງານທີ່ມີຄວາມພ້ອມທີ່ຈະຍ້າຍຖານການຜະລິດຂອງຕົວເອງອອກຈາກປະເທດຈີນ ໂດຍຈະໄດ້ຮັບເງິນຊ່ວຍເຫຼືອຈາກລັດຖະບານຍີ່ປຸ່ນມູນຄ່າ ເຈັດສິບ ຕື້ເຢນ ຫຼືວ່າປະມານ ຫົກຮ້ອຍຫ້າສິບສາມ ລ້ານໂດລາສະຫະລັດ ເຊິ່ງເປົ້າໝາຍກໍເພື່ອຫຼຸດການເພິ່ງພາອາໄສຖານການຜະລິດທີ່ຢູ່ໃນປະເທດຈີນ ແລະເພື່ອເຮັດໃຫ້ປະເທດຍີ່ປຸ່ນສາມາດບໍລິຫານຈັດການ ແລະຕອບສະໜອງສິນຄ້າຂອງຕົວເອງໄດ້ຢ່າງມີປະສິດທິພາບຫຼາຍຂຶ້ນກວ່າເກົ່າ ເຊິ່ງໃນຈຳນວນ ແປດສິບເຈັດ ໂຮງງານທີ່ກຽມທີ່ຈະຍ້າຍອອກຈາກປະເທດຈີນ ມີຈຳນວນ ສາມສິບ ໂຮງງານທີ່ຈະຍ້າຍຖານການຜະລິດຂອງຕົວເອງເຂົ້າໄປຕັ້ງຢູ່ໃນກຸ່ມປະເທດອາຊຽນ ເຊິ່ງໃນນັ້ນກໍແມ່ນມີບໍລິສັດຍັກໃຫຍ່ໂຮຍາຜູ້ຜະລິດຮາດດິສໄດ ເຊິ່ງຈະຍ້າຍຖານການຜະລິດຂອງຕົວເອງມາຕັ້ງຢູ່ໃນ ສປປ ລາວ ເຊິ່ງຈາກຂ່າວນີ້ແລ້ວ ດຽວເຮົາລອງໄປຟັງຄຳຄິດຄຳເຫັນຂອງຄົນລາວເຮົາເບິ່ງວ່າ ຄົນລາວເຮົາຊິມີຄຳຄິດຄຳເຫັນກັນແນວໃດກັບຂ່າວນີ້ ຄຳຄິດເຫັນທຳອິດໄດ້ສະແດງຄຳຄິດຄຳເຫັນໄວ້ວ່າ ຈັດໄປຍິນດີຕ້ອນຮັບ ດຽວນີ້ບໍລິສັດຫຼືວ່າໂຮງງານໂຮຍາກໍເຫັນເຂົ້າມາຕັ້ງຢູ່ໃນເຂດເສດຖະກິດກວມລວມໄຊເສດຖານະຄອນຫຼວງວຽງຈັນແລ້ວ ຄຳຄິດເຫັນຕໍ່ມາ ສີມືແຮງງານຂອງລາວຍັງຂາດປະສິດທິພາບ ແລະຄວາມຊຳນານເພື່ອຮັບງານທີ່ທັນສະໄໝ ດັ່ງນັ້ນຄວນປັບປຸງໂຮງຮຽນຝຶກສີມືທຸກໆອາຊີບຢູ່ໃນ ສປປ ລາວ ໃຫ້ຄົບທຸກໆແຂວງກ່ອນ คำคิดเห็นต่อมา หนึ่ง ส่วนหลายแม่นย้ายไปตั้งอยู่ในประเทศเวียดนาม แรงงานของเวียดนามแม่นมีราคาถูกกว่าอยู่ประเทศจีน สอง พื้นฐานโครงร่างระบบต่างๆของประเทศเวียดนามแม่นมีคุณภาพ ตัวอย่างถนนหนทาง ระบบขนส่ง คมนาคม โรงหมอ ท่าเรือที่ทันสมัย สาม เขตเศรษฐกิจอยู่ในเวียดนามก็กำลังเติบใหญ่ บริษัทที่เข้าไปลงทุนผลิตก็สามารถขายสินค้าของตัวเองให้แก่ประชาชนชาวเวียดนามที่มีจำนวนหลวงหลายได้อย่างสบาย คำคิดเห็นต่อมา ดีหลายถ้าบริษัทญี่ปุ่นย้ายฐานการผลิตของตัวเองมาตั้งอยู่ในสปป.ลาว เพราะนักศึกษาลาวที่กำลังว่างงานหลายล้านคนจะมีเวียกเฮ็ดงานทำ คำคิดเห็นต่อมา โชคเข้าข้างลาวแล้วเด้อบาดนี้ สิ่งที่รัฐบาลลาวต้องเฮ็ดนั่นก็คือความซื่อสัตย์สุจริต การบริการ และอื่นๆ เฮ็ดให้ดีกับนักลงทุนเขาเพื่อที่จะได้ซื้อใจพวกเขาไว้คำคิดเห็นต่อมา เป็นความฝันที่จะได้เห็นประชาชนพ่อแม่พี่น้องที่จะได้มีโอกาสมีเวียกเฮ็ดงานทำคือจั่งบ้านเมืองเขาแด่ คำคิดเห็นต่อมา อย่าฟ้าวพากันคิดไปไกลหลาย ในฐานะข้อยเองก็อาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นมาได้สามสิบกว่าปีแล้ว อยากจะขอเว้าหน่อยหนึ่ง เศรษฐกิจของญี่ปุ่นก็สิไปบ่รอดแล้วตอนนี้ ให้เขาย้ายฐานการผลิตเข้าไปในลาวแท้ๆก่อนจั่งค่อยออกมาเว้าคำคิดเห็นต่อมา ก็ดีคือกัน ถ้าย้ายมาตั้งอยู่ในสปป.ลาว เพราะว่าประชาชนลาวที่บ่มีอาชีพก็สิได้มีเวียกเฮ็ดงานทำ คำคิดเห็นต่อมา อย่ามาเว้าตั๋วให้ดีใจเด้อ ทุกมื้อนี้ก็มีแต่คนจีนเข้ามาอยู่ในสปป.ลาวเฮา ถ้าว่ามีญี่ปุ่นเข้ามาตั้งอยู่ในสปป.ลาวเฮาก็น่าจะดี บ้านเมืองก็จะสะอาดงามตาขึ้น แล้วก็พร้อมสร้างจิตสำนึกให้คนลาว เฮ็ดให้บ้านเมืองสะอาด แล้วก็มีวินัย บ่มีการถิ้มขี้เหงื่อชะทราย คำคิดเห็นต่อมา มีหลายโครงการในระดับสากลสนใจที่จะเข้ามาลงทุนอยู่ในสปป.ลาวเฮา แต่ว่าบุคลากรนี่ติยังบ่ทันได้คุณภาพ เริ่มตั้งแต่การเรียนระดับประถมพู้นละ คำคิดเห็นต่อมา อยากให้ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องของประเทศลาวเฮาเห็นดีกับเรื่องแบบนี้ คนลาวจะได้มีเวียกเฮ็ดงานทำ ชีวิตการเป็นอยู่ของประชาชนก็จะได้ดีขึ้น คำคิดเห็นต่อมาได้มาโพสต์ใต้คอมเมนต์ว่าต้องปรับปรุงหลักสูตรการเรียนการสอนโดยเพิ่มภาษาอังกฤษใส่ตั้งแต่ป.หนึ่ง เพื่อปลูกจิตสำนึกให้กับเด็กน้อย คำคิดเห็นต่อมา เว้าก็เว้าเถาะตามความเข้าใจของข้อย ทุกมื้อนี้ก็มีแต่คนต่างชาติเข้ามาลงทุนอยู่ในสปป.ลาวเฮา แต่ว่าเป็นหยังประชาชนลาวเฮาจึงยังว่างงานอยู่ ทั้งๆที่ว่าโรงงานเกิดขึ้นปานว่าดอกเห็ด คือบ่เห็นรับเอาคนลาวของเฮาเข้าไปเฮ็ดเวียกนำแหน่เนาะ คำคิดเห็นต่อมา หลายๆประเทศสนใจที่จะเข้ามาลงทุนอยู่ในสปป.ลาวเฮา แต่คนลาวของเฮายังเลือกเวียกหลาย เลือกสถานที่เฮ็ดเวียก เลือกเวลาพักตามใจมัก บ่อนใดที่ไปเฮ็ดเวียกแล้วบ่ถูกใจก็ออกแบบบ่สนบ่แคไผ แล้วก็มาจ่มว่าบ่มีเวียกเฮ็ดงานทำ พอฮอดยามเฮ็ดนาก็พากันกลับบ้าน โดยบ่คำนึงถึงบริษัทว่าสิมีเวียกเร่งเวียกด่วนต้องได้เฮ็ด ฮอดยามบุญก็หนีไปบุญ โดยบ่มีการสนใจบริษัทเลย พอฮอดยามเงินเดือนออก บริษัทเขาก็ตัดเงินออกไปนำ ผัดไปจ่มให้เขาว่าตัดเงิน ข้อยอยากให้คนลาวเฮาเปลี่ยนนิสัยมักง่าย เฮ็ดเวียกสบายตามใจมัก หันมาฮักองค์กรที่ตัวเองเฮ็ดเวียกนำ เพราะว่ามีบ่อนเฮ็ดเวียกก็คือมีรายรับ เมื่อมีรายรับแล้วก็ต้องเก็บถอนเงินไว้ บ่แม่นว่าสิเอาเงินนั้นไปอุดหนุนแต่ร้านเหล้าร้านเบียร์ คำคิดเห็นต่อมา โอ้ย ขอเว้านำแหน่ เฮาดีใจหลายที่มีข่าวดีๆแบบนี้ จะได้เห็นพ่อแม่ประชาชนได้มีเวียกเฮ็ดงานทำ มาเด้อขวัญเอ้ย ทุกข์สุขเฮาก็อยู่นำกันได้ โอ้ย ดีใจหลาย คำคิดเห็นต่อมา ประเทศญี่ปุ่นเขาช่วยเหลือให้ฟรีแก่สปป.ลาวมานับบ่ไหวแล้ว นับตั้งแต่สร้างสุขศาลาบ้าน ไปฮอดการมอบเขื่อนน้ำงึมหนึ่งให้สปป.ลาว ขอร้องภาคส่วนที่เกี่ยวข้องให้เอาใจใส่นักลงทุนจากประเทศญี่ปุ่นแหน่เด้อ อย่าสร้างความยุ่งยากให้กับนักลงทุนจากญี่ปุ่น เขาบ่มักสินบนใต้โต๊ะเด้อท่าน
นี่นะครับก็คือความคิดเห็นของชาวลาวหลังจากที่มีกระแสข่าวหรือว่าหลังจากที่มีข่าวว่าทางนักธุรกิจจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเตรียมที่จะย้ายฐานผลิตจากประเทศจีนมาที่ในย่านอาเซียนของเราหนึ่งในนั้นนะครับก็คือประเทศลาวนะครับสำหรับความคิดเห็นของผมนะครับก็คือผมว่าถือเป็นเรื่องที่ดีกับประชาชนชาวลาวนะครับเพราะจะทำให้มีงานทำมากขึ้นในประเทศนะครับคนในประเทศไทยเอ่อคนในประเทศลาวนะครับก็จะมีรายได้และมีการพัฒนาประเทศตามไปด้วยนะครับเศรษฐกิจภายในประเทศก็จะดีขึ้นไปด้วยนะครับแต่ที่สำคัญนะครับรัฐบาลนะครับต้องมีการผลักดันให้นักลงทุนจากต่างประเทศนะครับเข้ามาลงทุนให้ได้มากที่สุดในประเทศนะครับและทางรัฐบาลนะครับก็จะต้องเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านโครงสร้างพื้นฐานไฟฟ้าน้ำประปาถนนหนทางและที่สำคัญนะครับเพิ่มทักษะให้กับฝีมือให้กับฝีมือแรงงานในการทำงานนะครับให้คนในประเทศมีฝีมือแรงงานมีความสามารถตอบสนองความต้องการของนักธุรกิจหรือว่าฐานที่ย้ายเข้ามาผลิตในประเทศนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับทุกคนก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าในการทำงานทุกวันนี้นะครับก็มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยอย่างเยอะแยะเลยนะครับและก็เครื่องมือดิจิตอลต่างๆนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกในการเพิ่มผลผลิตและก็ลดต้นทุนต่างๆนะครับที่ที่จะทำให้นะครับความรู้ความสามารถทักษะต่างๆสำคัญมากในการทำงานนะครับแต่ต้องเพิ่มทักษะแรงงานให้เหมาะสมกับงานที่ เขาย้ายฐานผลิตมาในประเทศของเราหรือว่าประเทศลาวด้วยนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับของผมนะครับ สำหรับความคิดเห็นของผมก็คือสุดท้ายแล้วนะครับในสัญญาต่างๆข้อตกลงต่างๆในการทำธุรกิจอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ผู้นำประเทศหรือว่าผู้บริหารประเทศอย่างเงี้ยครับต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศให้มากที่สุดและประชาชนได้ผลประโยชน์ตอบแทนให้มากที่สุดในการทำสัญญาหรือว่ามอบอำนาจต่างๆในการทำธุรกิจนะครับ ซึ่งผมนะครับก็ดีใจแทนพี่น้องชาวลาวด้วยนะครับที่จะมีงานทำมีรายได้มีการพัฒนาประเทศควบคู่กับการสร้างคนในประเทศลาวด้วยนะครับ และก็เป็นกำลังใจให้กับการพัฒนาประเทศแบบค่อยๆไปนะครับเพื่อจะทำให้ประเทศ มีความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจมีความมั่นคงทางด้านแรงงาน และ มันกับผมบอกนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมมันกับผมบอกนะครับก็รัฐบาลต้องผลักดันในเรื่องของทักษะนะครับหาก เราเขาย้ายฐานผลิตมาแล้วแต่ทักษะหรือว่าฝีมือแรงงานในประเทศไม่ตอบสนองความต้องการของฐานผลิตมันก็จะทำให้มีปัญหาในเรื่องการขาดแคลนแรงงานนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็นำเรื่องราวจากสื่อต่างๆหรือว่าข่าวต่างๆมาพูดคุยให้กับทุกคนได้ฟังเกี่ยวกับการที่ญี่ปุ่นจะย้ายฐานผลิตมาผลิตที่ประเทศลาวและความคิดเห็นของคนลาวที่มีต่อกระแสข่าวนี้ว่ามีความคิดเห็นอย่างไร ก็มาให้กับทุกคนได้ฟังกันแล้วและทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับสุดท้ายแล้วนะครับหากผมพูดอะไรผิดไปหรือว่าผมทำอะไรผิดไปในคลิปต่างๆที่ทำให้ไม่ให้ทุกคนพอใจหรือว่าไม่ถูกใจทุกคนผมก็ต้องขอประทานโทษกับทุกคนด้วยนะครับและวันนี้นะครับผมก็มาพูดคุยให้กับทุกคนได้ฟังแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องตารุ Channel ให้ผมด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย